นี่คือสภาพการจราจร ก่อนที่จะลงเขาช่องตะโกนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การจราจร กะโล่งนะคะ โปร่งสบาย แต่ เพิ่นกะ ขอความร่วมมือนะคะทุกคน ขอความร่วมมือให้หลีกเลี่ยง ถ้าเป็นไปได้ก็ให้หลีกเลี่ยง พยายามหลีกเลี่ยงเส้นทางสัญจรนะคะ ลงเขาช่องตะโก เพื่อที่จะไปอำเภอตาพระยา เพื่อที่จะไป อรัญญประเทศ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราก็จำเป็นต้องเดินทางไปถึง บ้าน ใหม่ไทยถาวรที่เป็นวงเวียนแล้วเลี้ยวขวานะคะ ไปที่ บ้านตำบลโคคาน แล้วก็เลี้ยวขวาไปที่ อำเภอวัฒนานครเพื่อมุ่งหน้าไปที่จังหวัดสระแก้ว แล้วก็เพื่อที่จะ ไป จังหวัดปราจีนบุรี นครนายก หรือว่าเข้าทางชลบุรี ฉะเชิงเทรานะคะทุกคน หันละ กับเป็นเช่นนี้ การเดินทางกะประมาณนี้นะจ๊ะ เส้นทางก็จะประมาณนี้ เพราะอยู่ในช่วงของ การขอความช่วยเหลือ แล้วก็เป็นช่วงของสคสงครามจ้า มาถึงเส้นทางช่องเขาตะโกนะคะ เขาช่องตะโกช่วงนี้การเดินทางแล้วก็สภาพการจราจรก็ยังไม่หนาแน่นนะคะ ยังโล่งยังโปร่ง เพราะว่าทางการเพิ่นกะประกาศนะคะ ให้งดเว้นให้หลีกเลี่ยงเส้นทางจราจร สายนี้นะคะ เพราะว่าขอความร่วมมือ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยแล้วกะ เพื่อ เป็นการ safe นะคะ safety คนที่เดินทาง แล้วกะมันเป็นช่วงอาจุด ยุทธศาสตร์นะคะ เพราะว่ามันใกล้กับชายแดนนะคะทุกคน มันใกล้กับชายแดน มันเป็นเขตรอยต่อชายแดน แล้วก็เป็นเขตรอยต่อจังหวัดบุรีรัมย์กับสระแก้ว แล้วก็มันใกล้กับจุดยุทธศาสตร์ของการ ความไม่สงบนั่นละพี่น้อง เออก็ยัง นะคะ มีเสียงดังตุ่มตามตลอดเวลา แต่ถามว่ามันห่างไหม มันก็จะประมาณ สามสิบ กว่าโลนะคะ ยี่สิบ กว่า สามสิบ กว่าโล ที่ติดกับ ฝั่งนะคะ ติดกับเขตแดนหั่นละพี่น้อง นี่ก็เลยให้เบิงบรรยากาศการจราจรนะคะ การเดินทางในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด นะคะในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกากว่าๆนะคะก่อนเที่ยงกับการเดินทาง นะจ๊ะ รายงานสดจากสาวเสียงนำอ้อย <laughs> เออฮะละคอยกระลุ่นไปพร้อมคอยเทิงขับคอยเทิงลุ่นคอยเทิงไปทัวไปทีบคอยก็ต้องถ่ายคลิปไปนำอะนะให้เบิ่งการจราจรให้เบิ่งสถานการณ์จริงๆเพราะว่าพวกที่บ่ได้อยู่ในสถานการณ์จริงบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์จริงก็สิเว้าไปทั่วไปทีบนู่นนี่นั่น everything jingle bell Sunday ก็เลยเอาให้มาเบิ่งนะคะว่ามันเป็นจังใดจังยาว่ามันแบบใดแบบหนึ่งแบบใดแบบสองซันเดย์พี่น้องอะล่ะให้เข้าใจตรงกันให้นึกภาพให้เห็นภาพให้รู้ว่า การที่อยู่ชายแดนมันไม่ได้ง่ายการดำรงชีวิตในช่วงที่เขาเรียกว่าความไม่สงบหรือสงครามระหว่างประเทศมันเป็นแบบใดแบบหนึ่งนะคะเป็นแบบใดแบบสองเป็นแบบใดแบบยาหันละให้เบิง กับบรรยากาศ จังสิบ่ได้โศกันจังสิบ่ได้นู่นนี่นั่นจังสิบ่ได้เว้าไปหูปนั่นหูปนี่นู่นนี่สี่แปดเก้าสามอิหยังก็ว่าไปหันละเออ เด้อเข้าใจตรงนี้ตรงกันอย่าสุบปากสมะแกะปากเป็นหีเหม็นเบามวนอย่าเบาไปทั่วไปทีบ อีพวกสิทธิมนุษยชนสิทธิหีแตกกระดอถอกเอียงทั้งหลายแลคือกัน อย่า ถ้าบ่อยู่อยู่ในสถานการณ์จริงประท้วงไปหีปะแตดอีหยังหมู่นั่นคือกันบ่ได้อยู่ในสถานที่จริงบ่ได้อยู่ในเขตชายแดนบ่ได้ใช้ชีวิตสี่สิบห้าสิบปีบ่ได้เห็นนู่นนี่นั่นบ่ได้เห็นความสูญเสียบ่ได้ความเสียหายบ่ได้เห็นการลบกองด่ากองกุ่นแลนหัวสุกหัวส้นไปนั่นไปนี่อย่าสุบปากดีอย่าสุบปากเป็นอย่าสิไปเรียกร้องอย่าสิไป หาวิ่งหาเต้นหานู่นนี่นั่นเรียกร้องอิสรภาพเรียกร้องอีหยังต่างๆนานา เฮาบ่ได้เฮ็ดเขาเขาเฮ็ดเฮาเข้าใจบ่ซุ่มพี่ปอบพี่เป่าพวกผีกินกระหมองสูซุ่มหมาซุ่มบดี ซุ่มใจหมาทั้งหลายแล กูศูนย์ว่ะ